ไม่ถอดด้ามนะครับ มาดูจิตใจก่อนครับ
เอาละครับ3ยกนะครับ
3 ยกนะครับ3 ยกนะครับ
ไปกับ 1,000 บาทครับคู่นี้
ส่วนใหญ่ก็จะ3ยกเท่านั้นแหละครับต้นกล้านะครับ ยกเว้นท่านมีรางวัลพิเศษเยอะๆหน่อย เอามาหาประสบการณ์ครับเสริม
รุ่นนี้ก็ยังเป็นโหมดใหม่ๆอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นมวยเล็กเสมอไป ยกที่หนึ่งค่ะใช้นรงค์ใจตรงทำหน้าที่บนเวที
เอาละครับดูศอกมาแล้วครับนำชัยเล็ก นำชัยเล็ก อยู่ใกล้ๆบ้านอาจารย์ปรีชาอาจารย์เพชรนั่นแหละบ้านหวาง หลังสงกรานต์นะครับ ดร.ชนรงค์นักเรียน ชมฟรีชมฟรียังไม่กำหนดวัน ช่วงน่าจะช่วงเมษานะครับ หลังสงกรานต์เสร็จสิ้นไป ดร.ชนรงค์นักเรียนจัดให้ดูฟรีอีก เหมือนทุกๆปี
ดูครับมวยคู่นี้ครับ ไม่ถอดด้าม
คู่ต่อไปก็ขึ้นมานั่งรอเลยครับคู่ต่อไป
เอาละครับนำชัยเล็ก กำปั้นครับน้ำเงิน กำปั้นมาแล้วกำปั้นโอ้ ไม่ใช่มีแต่กำปั้นเข่าก็มี
เคยแฟนมวยเชียร์คุณหาตาวันนี้
เข่าก็มีเข่าก็มีไม่ใช่มีแต่กำปั้น
หาตามากมาก โอ้
ระวังนะครับ ตีเข่าก็ระวังกระจับนะครับ เวลานอกลูก
ขอเวลานอกครับขอเวลานอก
เข้ามุมกลางลูกเข้ามุมกลาง
เข้ามุมกลางบนเวทีตามต่อกับยกสองนะคะ ว่ากันที่3 ยกนะ มี1,000 นำชัยเล็ก
นำชัยเล็กกับกำปั้นครับ ยกสองนะครับ
นี่ตัวศึกเพชรบ้านกลางค่ะบ้านกลางโนนพึ่งมาอีกราชพี่น้อง ยกสอง3 ยกเท่านั้น เอาว่ากันให้เต็มที่ใส่กันให้เต็มที่เลยครับบนเวที มาแล้วมาแล้วความแรงเริ่มมาแล้ว เจ็บก็เริ่มจะสูงแล้วสิ จัดไปจัดไป
ครับขอบคุณ
รุ่นใหม่ใช่ไหมรุ่นใหม่ใช่ไหม
ขอบคุณคุณอินคำเจริญครับผู้ประสานคู่มวยครับเพชรโพธิ์ดำต่อยกับยอดเซียนสิทธิ์อาทิตย์อุบลนะครับ
ยกสองอ่ะ
ศอกข้างหลังมาเลย ศอกโอ้โห
มีลูกอะไรไหมมีลูกอะไรไหม
เพชรนำชัย นำชัยเล็ก
อยู่ในยกที่สองครับ นำชัยเล็ก กำปั้น
เอายกสอง
นำใจครับ
เอาละครับนี่ครับ นำชัยเล็กกำปั้น
เป็นยังไงเป็นยังไง
กำปั้น
ดูแล้วเป็นยังไง
กำปั้น
อ้าวอ้าว
เอาละครับ
นี่รุ่นนี้บอกเลยว่าลุ้นเชียร์ไม่ถูกนะนี่ ตรงนี้นี่ ลุ้นเชียร์ไม่ถูกนะต้องดูให้ดีนะพี่น้อง มีค่าน้ำมันรถ1,000รุ่นใหม่ๆแต่ใส่กันอีกเกินร้อยอยู่แล้ว นี่น้ำใจ น้ำใจเล็กน้ำปั้น โอ้ จุดกระจายเลยนะ
โอ้โห ลูกนี้
โอ้
ทุบหมู
อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่
ทุบหมูไปทีหนึ่งแล้วเพชรนำชัยเล็ก
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาละครับสายหมัดฟันศอกเตะขวาเข้าไป
ให้เต็มที่ นี่
กระโดด
ยังไม่ถูกเลยนะ
แทงเข้าไปครับ
ยังไม่ถูกเลย
นำชัยเล็ก
โอ้ย น้ำใจเล็กกำปั้น
ถีบเอาไว้
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เดินเข้าไปเตะเข่า
ยังไม่พอยังไม่พอ
เอาละครับ
ต่างคนต่างยังไม่พอ
ชัยเล็ก
ไป ไป
นำชัยเล็ก
โอ้ ย
มาเป็นชุด
โอ้ ย
เอาเฮ้ เอาละครับต่อยขวา ต่อยขวาเข้าไปนำชัยเล็ก
สุดท้ายแล้วไม่มียกต่อไปแล้วนะยกสุดท้ายแล้ว ลูกหลานเอาหลีกแล้ววันมารับที่นี่ไงน่ะ
ต่อยขวาต่อยหมัด
โอ
จับเอาได้ต่อยขวา
้ โห
ต่อยขวาทีหนึ่ง
อะไรจะขนาดนี้อะไรจะขนาดนี้
เอาละครับ โอ้นี่ครับกำปั้น
โอ้ กับปั้นหัวใจ
โอ้ กำปั้นทำท่าจะไม่ค่อยดีนะครับ โดนหมัด เอาฮุกหมูอีกทีหนึ่ง
โอ้
นำชัยเล็ก
โหเกิดร้อยคนน้อยหัวจิตหัวใจ
ฮุกกบฮุกหมูไป
ท่านผอ.ชานนท์ว่าไงนี่
ดูครับต่อยขวา
โอ้ ลูกหลานเรารุ่นใหญ่
ขวาทีหนึ่ง
โอ้
นำชัยเล็ก
ย
ต่อยขวาก่อนโอ้
โอ้
ตัวเองไง
เอาโจ
โอ
โบก้มือพี่น้อง
ใจมันจะขาดตอนรอน
ใจจะขาดแล้ว จากนักมวยจากกองเชียร์อะไรอย่างนี้
กำปั้นก็ ทำหน้าหนีไปเลยนะครับ
ทำดีทั้งคู่แต่ต้องมีคนที่ดีกว่าค่ะ
ครับไปสุดท้าย
ไปที่
นำชัยเล็กลูกหวางออก
ยินดีด้วยให้กำลังใจกับกำปั้นด้วยจ้า
พี่น้องที่เคารพครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับเปลี่ยนกันอยู่ นำชัยน้อยแต่ลอยกว่าครับ
ยกสองครับยกสองครับ มาที่สามยกเท่านั้นคู่นี้
ไม่ยอมเอียงครับไม่ถอดด้าม ดูการยืนก็รู้ครับ การปั้นแข่งกันอยู่ ดูดีครับมวยคู่นี้มีหมัดเวียงควายด้วยนะครับ ดูจิตใจครับ เอา เงินว่าไงครับ น้ำเงินไม่เดินครับถ้าเดินจะเก
ยกสองนะคะ คู่ก่อนคู่พิธีการ คู่ต่อไปคู่พิธีการครับขึ้นบนเวทีเลยค่ะ ไปนั่งรอเลยค่ะ แต่ว่าคู่นี้ว่ากันที่สามยกนะ แดงนี่คือ นำชัยน้อยนะคะนำชัยกับเพชรนารายณ์ เจแม็กซิสในกุบลจะเจอแบบไหนภูเขา สิงห์สำราญใจค่ะคู่ต่อไปคู่พิธีการ แจ้งยอดแจ้งทุนกันมานะคะ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายลูกออกอาวุธออกอาวุธ
เพชรน้ององุ่นมา5,000เพชรน้ององุ่นมา5,000เทพธิดาติดต่อด้วย
ยกสุดท้ายยกที่3ครับ ไทยน้อยแดงเพชรนราน้ำเงินครับ ไม่อเบียน ขาดด้ามนะครับมวยคู่นี้ ดูจิตใจ ของสองหนุ่ม ว่าใจจะสอบผ่านหรือไม่ จะเป็นตะโยกเส้นแน่นอนจังหวะ นะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยังอยู่นะครับยังให้กำลังใจผู้จัดสสเปิ้ลครับ ท่านกำนันสมชาย พอโนนนะครับ ท่านพอวิรัต ท่านหมานก แล้วก็พ่อเสน่ห์คำศรีครับ ท่านนายกนะครับ ก็ยังให้กำลังใจผู้จัด ขอบคุณมากมายด้วยนะครับ แล้วก็พี่กรณัชพลนะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยศักดิ์ ก็หวังว่าถ้าในเขตตำบลของเราจัดนะครับ ก็คงจะรับความอนุเคราะห์จาก ทุกท่านนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่
จบค่ะ เราผลอย่างเป็นทางการนะคะ
เชิญท่านกอครับบนเวทีกลางเลยครับ
เชิญท่านผอที่ด้วยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเป็นแฟนแบบมวยท่านผู้เกียรติของเราสักครู่นะคะในช่วงพิธีการนะคะ